วันนี้เรามากินปู กินหอย ปลาหมึก ตัวโตๆนะคะ ที่กุ้งมังกรซีฟู้ดนะคะ ปูตัวโตๆใหญ่ๆนะคะ มีหอย หอยนางรม หอยแครง กุ้งมังกรตัวโตๆด้วยนะคะ ที่กุ้งมังกรซีฟู้ดนะคะ วันนี้ครอบครัวพามาทานข้าวนะคะ จัดวันเกิดย้อนหลังให้ด้วยนะคะ บอกพามาทานข้าวค่ะ ขอบคุณครอบครัวที่น่ารักด้วยนะคะ ใครที่อยากทานอาหารทะเลนะคะ มาที่กุ้งมังกรซีฟู้ดราษฎร์บูรณะนะคะ เลือกกินได้ตามใจชอบ อาหารทะเลเยอะแยะเลยค่ะ ตัวโต ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าประทับใจในสินค้าค่ะ ตัวใหญ่ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีโซนขนมหวานนะคะ ขนมหวาน มีส้มตำด้วย
ส้มตำไหมตัว ส้มตำไหม
ส้มตำกินบ่อยแล้ว
จะกินกุ้งตายไหมล่ะ